ส้มตำปลาร้า
เสือร้องไห้
จนมาละ
นี่ เดี๋ยว
อืม
ลองดูดิ
อร่อยอร่อย
กินทั้งเม็ดเลยนะ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็กลับมาพบกับสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวกับแอนค่ะ
ครับผมและพี่ดุลครับ
วันนี้เรามาทานเมนู ส้มตำปลาร้านะคะ แล้วก็ไฮไลท์ของเมนูวันนี้ก็คือ
เสือร้องไห้
ทานกับ จิ้มแจ่วนะคะ
ครับผม
ลุยเลยค่ะ หิวอ่าแล้วก็นึ่งข้าวเหนียวมา
ข้าวเหนียว
เยอะๆเลยพี่ดุล
มา
จัดไป
จัดไป
เนื้อเลยไหม
มาเลย
แอนเนื้อเลย
มีเยอะแยะ ส้มตำหมดเลยเนี่ย
อืม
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 อร่อย อืม
อืม
เนื้อ นี่ครับชิ้นนี้ติดมันแล้ว
วันนี้ ใช่ วันนี้เรามีสะตอด้วยนะคะ แล้วก็มีหน่อเหรียงนะคะ เป็นผักตระกูลเดียวกันที่มีกลิ่นฉุนแต่เอาไปแก้มส้มตำอร่อยมากๆโอ้โห
เยิ้ม
หน่อเหรียงสะตอแบบเน้นๆเลยพี่ดุล
ๆอืม
<laughs> กลายเป็นส้มตำสะตอไปละสะตอหน่อเหรียง
ทั้งสตอทั้งหน่อเหลียงเลยนะ
อืม อืม สุดยอด อืมพอใช้ อืม อืม อืมพี่ดุลชอบแบบติดมันเดี๋ยวตั้งไว้พี่ดุลก่อน
แครอทเบบี้
เบบี้แครอทนะ เสือร้องไห้ชิ้นโตๆค่ะ อืม อืม ยอด
อืม เสือร้องไห้จริงๆแล้ว
อืม
ตอนนี้แมวเป็นเป็นแมวร้องไห้แล้ว
อืม อร่อยเนาะ
อ๋อ หืมมาละ
อืม
อืมติดติด
ติดมัน
มันเนี่ยของของอร่อยเลยครับเนี่ยติดมัน
อืมกินคู่กับข้าวเหนียว จ้วงแจ่วลงไป นี่ค่ะชิ้นโตๆ อืม ว้าว
ถอนนี้ออก
อืม อืมอืมอร่อย
นี่ หยดติ๋ง
แซ่บ แซ่บบอ
แซ่บ แซ่บนัว
อืม หน่อเหรียงกับสะตอค่ะวันนี้ปะทะกันเลยค่ะ อันนี้แม่ส่งมาจากชุมพรนะคะเป็นผักพื้นบ้านทางภาคใต้พี่ดุล
ครับ อืม
กินยากไหมมือ <laughs> มือนั้นไม่ถนัด
ได้
อืม
น้องแอนเคยกินมะระขี้นกเป็นแบบทั้งลูกไหม
กินได้นะเห็นเขากินอยู่แต่ยังไม่เคยกินเพราะว่า
เนาะ
ข้างในมันแก่
อืม
มันแข็ง
จะลองดูนะ
กินได้กินได้ อืมจนมาละ
นี่ เดี๋ยว
อืม
ลองดูดิ
อร่อยอร่อย
กินทั้งเม็ดเลยนะ
อืม
อืม
คำโตๆค่ะ อืม
ขม
<laughs> ขม ถ้าหวานนี่แปลกนะน้องขม <laughs> มันขมแบบเข้ากันเนาะ มีประโยชน์มากๆผักชนิดนี้ อืม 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 โอ้ อืม มะระ ผมสะใจมากเลยสุดยอด
อืม
อืม อืม
ไม่เป็นไร
เปิดเช็ดปาก แตงกวานิดนึง อืมเนื้อต่อค่ะ
แอบแอบมีรสชาติเผ็ด นี่ครับเยิ้มๆเลย
อืม
โอ้ยหยด
ข้าวเหนียวพี่ดุลหมดยัง
ยังจ้ะ
เต็งชอบกินเนื้อนี่
แน่นอน
สายเนื้อค่ะ ส้มเผ็ดนะ
สตอเลย
หืมสตอเน้นๆเลยอ่ะ
สตอเน้นๆลูกโดดเน้น
หืม พี่ดุล เผ็ดนะน่ะ
ๆอืม
โห <laughs> ไปค่ะ หืม เต็มปากเต็มคำ อร่อย ยอด
อืม นี่
อืมรักกินนกสะใจ โอ้โห เสือร้องไห้ชิ้นโตๆ อืม เอออายโย ส่วนที่ติดมันอ่ะอร่อยมาก
ครับ
เพราะมันเพราะว่ามันเขาจะมีความหอมเนื้อเนาะ
ใช่
อืม ยอด เกาเหนียวเสร็จเนื้อตามเลย แจ่วก็อร่อยเพราะแอนใช้ ใช้พริกขั่วแบบทอดของแอนเองอะ
อืม
มันก็เลยเผ็ด อืม
นี่
ชนอ่าเลย
อืม
อืม ถูกใจนะทีนี้นะ อร่อยแซ่บ อืม อืม สะตอหน่อเหรียงกรุบกรับกรุบกรับในปากอร่อยมาก เข้ากันมากกับส้มตำ
อืม เหนียว
อืมพี่ดูนี่ติดมัน อืมมันจะเหนียวนิดนึง เหนียวแต่อร่อยอ่ะ อืม มันกรอบไหม เนาะ
อืม โอ้ยเหนียว
เคี้ยวติเมื่อยเมื่อยไหม อืม โตๆค่ะ
ข้าวเหนียวไหม
อืมยังมืออีกอ่ะ อืมรับก่อน จำต้องให้ อืม ต้องใช้เวลาเคี้ยวนิดนึง อืม ส้มตำก็เริ่มเผ็ดแล้วนะพี่ดูนะ ความเผ็ดมาแล้วอะ อืม อืม อืม
อืม
อืม อืม เดี๋ยวสั่งส้มตำให้พี่ดุลเลยนะ
อ่ะ นี่ใส่ช้อนเลย
อืม ดู อืม เข้ากันมากสตอสตอหน่อเหลือง อืม ไปต่อ โทษโทษเอง
อืมครับ
มา มือเลย ทีละอัน
อืม
อืม ยอด มาค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ โอ้ อืมลงวางอร่อย เอาละค่ะ ก็หมดไปแล้วนะคะ กับเมนูส้มตำแล้วก็เนื้อเสือร้องไห้ย่างนะคะ วันนี้อร่อยมากๆเลยนะตัวเองเนาะ
ครับผม
แซ่บบอ
แซ่บแซ่บหลาย
อ่าค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะพาเพื่อนๆไปทานเมนูแซ่บๆกันอีกแน่นอนนะคะโอเค
ครับผม
วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่องสาวใต้ทำเองกินโชว์พาเที่ยวด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนไปก่อนจ้า
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ